จักรแก้ววิชาน่ารู้ตอนที่ ๒ บัดนี้ จักอธิบายวิธีน้อมเอาจักรรัตนะทั้ง8นั้นเข้ามาสู่ตัวของเรา ให้ตรง กับพระธรรมคุณบทว่าโอปนยิโกซึ่งแปลว่าพระธรรม ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้วนั้น อาจที่จักน้อมเข้ามาสู่ตัวได้ดังนี้ คำว่าพระเจ้าจักรพรรดินั้นหมายความว่าเจ้าโลก ถ้าน้อมเข้ามาสู่ตัวของเรา ได้แก่ใจของเรานี้เอง เพราะใจเป็นเจ้าเป็นใหญ่ แก่เครื่องจักรเครื่องยนต์ คือร่างกายอันนี้ ร่างกายอันนี้ก็ชื่อว่าสัตวโลก จึงสมมุติใจชื่อว่าพระเจ้าจักรพรรดิ แปลว่าผู้ยังจักรรัตนะให้เป็นไปในอำนาจ 1. นางแก้วได้แก่ร่างกายของเรานี้เอง เพราะว่าอะไรจะเป็นของยอดรักยิ่งกว่าร่างกายนี้ไม่มี ร่างกายเป็นผู้บำรุง ให้ใจได้รับความสุขไม่มีที่สิ้นสุด ที่ว่าพระเจ้าจักรพรรดิร้อนเนื้อนางแก้วเย็น หมายความว่าเป็นธรรมดา เวลาร้อนจัด อย่างเต็มที่ เหงื่อชุ่ม ทำให้ร่างกายเย็น ถ้าเวลาหนาวจัดร่างกายอุ่น ร่างกายเป็นของรัก แก่ใจ เป็นอย่าง เหลือที่จักพรรณนา จึงเปรียบด้วยนางแก้ว ของพระเจ้าจักรพรรดิ 2. จักรแก้วนั้นได้แก่อิริยาบถทั้งสี่คือ ยืน เดิน นั่ง นอน ถ้าจักร ยังมีกำลังหมุนเวียนไปได้อยู่เพียงใด กิจการงานทั้งสิ้น อาจสำเร็จได้เพียงนั้น แม้ปรารถนาจะเดินไปให้รอบโลกก็อาจสำเร็จได้ ถ้าจักรอันใดอันหนึ่ง หมุนไม่ได้แล้วกิจการงานที่เราปรารถนาจักไม่สำเร็จเลย เพราะเหตุนั้น อิริยาบถทั้งสี่จึงเปรียบด้วยจักรรัตนะของพระเจ้าจักรพรรดิ 3. ขุนคลังแก้วนั้น ได้แก่มือทั้งสอง เพราะ มือทั้งสองนี้ถ้าไม่วิการ อาจทำกิจทั้งปวงให้สำเร็จได้ จะทำนาทำสวน หรือทำการค้าขาย แสวงหาโภคทรัพย์ หรือจะทำการรับจ้าง ตลอดถึงราชการ หาลาภหายศก็สำเร็จทั้งสิ้น เพราะเหตุนั้นมือทั้งสองจึงเปรียบด้วย จักรรัตนะของพระเจ้าจักรพรรดิ 4. ช้างแก้วม้าแก้วได้แก่เท้าทั้งสอง ถ้าไม่วิการแล้ว อาจจักนำร่างกายอันนี้ ให้เดินไปได้ ในทิศานุทิศ สำเร็จได้ตามความประสงค์ถ้าจะเปรียบกับช้างจริง ม้าจริง เท้าทั้งสองจะดีกว่าเสียอีก เพราะว่าช้างจริงม้าจริงนั้น คงจะพาเดินไปได้แต่ตามทาง หรือแผ่นดินราบๆเท่านั้น ส่วนเท้าทั้งสองนั้น อาจสามารถ จะพานำเอาร่างกายอันนี้เดินไปในที่ป่ารกๆหรือพาขึ้นต้นไม้ภูเขา ลงห้วยลงเหวก็สำเร็จได้ทุกหน้าที่ เพราะเหตุนั้นจึงเปรียบด้วยช้างแก้วม้าแก้วของพระเจ้าจักรพรรดิ 5. ปรินายกแก้วได้แก่ปากและลิ้นของเรานี้เอง ถ้าไม่วิการ จะพูดจะสั่งกิจการงานอะไร สำเร็จ ได้ตามใจประสงค์ จะบริโภครสเปรี้ยว หวานอะไรก็สำเร็จ ปากและลิ้นนี้นับว่าเป็นผู้สำเร็จ ในการงานสำหรับบำรุงร่างกาย ให้เป็นอยู่ได้เพราะเหตุนั้น จึงเปรียบด้วยปรินายกคืออัครมหาเสนาบดีผู้สำเร็จราชการแผ่นดินแทนพระเจ้าจักรพรรดิ 6. นายพระทวารแก้วนั้นได้แก่จมูก เพราะจมูกเป็นที่ระบายลม บรรดาสัตว์ทั่วโลกมีลมเป็นอาหารสำคัญ จมูกคอยระบายลมที่ดีเข้าไปเลี้ยงกาย ระบายลมที่เสียออกจากร่างกายอยู่เป็นนิจ เปรียบเหมือน นายพระทวารของพระเจ้าจักรพรรดิ คอยเลือกผู้จะเข้าเฝ้าพระเจ้าจักรพรรดิ ถ้าเห็นว่าผู้ใดไม่มีประโยชน์ นำแต่ความรำคาญเข้าไปสู่พระเจ้าจักรพรรดิก็ห้ามเสีย ปล่อยแต่ผู้นำประโยชน์และความสุขเข้าไปสู่พระเจ้าจักรพรรดิ จมูกก็กันลมที่เสียออกไป ปล่อยแต่ลมที่บริสุทธิ์เข้าไปบำรุงร่างกายเท่านั้น จึงเปรียบด้วยนายพระทวารแก้วของพระเจ้าจักรพรรดิ 7. ขุนพลแก้ว คือแม่ทัพนั้นได้แก่หูทั้งสองนี้เอง เพราะหูเป็นหน้าที่รู้ข่าวใกล้ไกลได้ทุกประการ ธรรมดาผู้เป็นแม่ทัพย่อมฉลาดในวิธีสอดส่อง สืบสวน รู้กำลังของข้าศึก รู้การใกล้การไกล อาจเอาชัยชนะได้ หูทั้งสองนี้ก็เป็นผู้รู้ข่าวร้ายและดี ทั้งทางใกล้และทางไกล นับว่าเป็นผู้ป้องกันร่างกายให้พ้นภยันตรายได้ทุกหน้าที่ จึงเปรียบด้วยขุนพลแก้วของพระเจ้าจักรพรรดิ 8. แก้วมณีโชติได้แก่ตาทั้งสองของเรานี้เอง เพราะตาเป็นของสำคัญมาก ถ้าไม่วิการอาจสำเร็จในการดูแลได้ทุกหน้าที่ จะดูของดี ของงาม หรือของชั่วเลวทราม จะดูสิ่งที่มีโทษหรือมีคุณ ย่อมสำเร็จด้วยตาโดยมาก ถึงจะเรียนวิชาการทั้งปวง ตลอดถึงการหาทรัพย์ในดินสินในน้ำ ต้องสำเร็จด้วยตาทั้งสิ้น เพราะเหตุนั้นตาจึงเปรียบด้วยแก้วมณีโชติของพระเจ้าจักรพรรดิ ความจากประมวลธรรมบรรยายของพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ สิริจนฺโท จันทร์ อดีตเจ้าอาวาสวัดบรมนิวาส กรุงเทพมหานคร เรียบเรียงเมื่อปีพุทธศักราช 2472 อ่านโดยพระ wimon ariyatummo วัดพรหมวิหาร เลิงนกทายโสธร วันที่ 12 ธันวาคม พุทธศักราช 2564